แล้วมา
ครับสวัสดีครับอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้เสนอของแซ่บแบบบ้านนะครับ
เดี๋ยวยังกินเหรอมันน้ำมันเหมือนอยู่
ทางเพิ่งน้ำแม่ทางเพิ่งเจ้าหันได้เด้
อย่างแซ่บ
ย่างหมูป่าครับมื้อนี้
หมูปลาเลยวะเนี่ย
สองสามตอนนึงเอาขึ้นไปมันหัน
อืมทั้งย่างทั้งก้อยครับ
ไปทำแม่ ยังว่าให้เอาตัวนี้มาไม่กิน
อยู่ไส
หมูบ้านล่ะ
ไหม
เอาอีกเอาไหม
ครับก็จะเอามาเลี้ยงมันคือหมูป่าเพิ่นเลยว่าหมูป่าซื้อดอกครับ
อยู่ไสอัน
นี่ครับก้อยครับ
อืม ครับเกียร์ครับ
เจ้าให้อะไรกินด้วยเอ้า
พักบัวเลย
เอาซับเดี๋ยวเขาจะเอาจานมาซับให้ก็เจ้าเพิ่ง
อันนี้น้ำจิ้มครับ อันนี้เพิ่นย่างสุกแล้วครับนี่
ไว้มาสับ
ขาหมู
ขาหมูครับ
ซับซับซับ
เบิ่งผู้กินนะครับ
ถอยมาเหยียบมือจ้า
ถอยหน้าถอยหลังงูๆอะยะอยู่
ห่อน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 
มันห่อนมันห่อน
ครับบ่ครับครับอยู่ทนไหนได้ดิได้แต่ซ้อมมากัน
ช่วยคำพ้องกี่อันเบ้าให้อีก
แล้วใจคนได้เห็นเลย ไอ้จานน้ำมาแหม่นั่นโทรศัพท์ไผเฮีย
บ่ต้องมีจานดอกกินแบบลูกทุ่งบ้างแค่น้ำมันนั่นล่ะ
ว่าสิปั้นนี่ไหม มันปั้นมาเลยบ่กินก่อน โอ้เอา
<laughs> ญาติเมืองบ้านกิน
ซับกันเหนียว
นี่เด้เอาใส่
ก่อนนะครับ
ซับกันเหนียวตุ้มนึงท่านไหนกินนึงเพิ่ง
คนหลงสงกรานต์ครับเมื่อนี้ เพิ่นไปเล่นสงกรานต์มาเมื่อยนะครับก็เลยหาหมูหน่อยสองตัวนะครับมาเฮ็ดกิน หมู่บ้านมันก็ไปเต้นรำวงชาวบ้านนะครับบ้านท่าเยี่ยมมัน
นี่คือผมกัน
ม่วนกบเทียบอยู่ครับ ออนไลน์นี่แห่งตัวแต่หมู่ไปหา เต้นรำวง <laughs> มันยังฮ้อนอยู่เด้อลวกเลยครับลวกลิ้นเด้อ
มาแล้วเด้ออย่าลอยเด้อมาเด้อ
โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีครับ
เลี้ยงเธอเด้อนี่แม่คุณน่ะหาบ่ได้เห็น
มักแล้วมันนี่
อืม
มักไหนเจ้า
บ่ต้องหมักครับขึ้นย่างเลย
มักได้นะพูดนั่นพูดนั่นก็นักนั่งมักได้ล่ะ
ผู้ผู้นั่งก็ชื่อมักเลย
มักแล้วมักแล้วซั่น
<laughs> นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาเรากินแบบง่ายๆนะครับ
ไม่ใช่มักนี่นะมัก
บ่ได้พิธีรีตองหลายอย่างหลายแนวครับ
ก็บลาเบียดทรงเสเจ้านั่น
<laughs> บ่มีพิธีรีตองหยังหลายนะครับ
ผมจะรถห้าเบนไหนพ่อบ่
กินแบบบ้านๆนะครับ
ง่ายยังเลยมาแมวมาแม่
ทุ่งๆกินแบบนี้แหละครับ
โอ้ย
นี่ครับ
มา
หมูสองตัวนะครับในหัวหมู
นี่เฮีย ฮัลโหลมา
<laughs> แต่หัวหนึ่งเด้
เอากี้กินละ
หัวหนึ่งกี้แล้ว
มันตับอยู่โอ้มาน้ำน้ำน้ำเคี่ยวก่อนเคี่ยวก่อนผมก่อน
ลบไปลบมัน
ใส่ผงชูรสท่าหัวมันจักหน่อยนะครับ <laughs> บ่มีวิธีรีตองกันนะครับกินแบบบ้านๆนี่ลีครับว่านั่งใส่บามๆอยู่มัน
นั่งจบเกียร์นี่ล่ะตก
บ่เฮ็ดเวียกหยังนำเขาจักหน่อยก็หงาย
หน่วยบึ้มลงอีกเนี่ยนั่นเมื่อคืนก็ได้สิได้สอนขวัญอยู่มื้อนี้
อืม
อย่ามาซ้ำสองดิ ซ้ำสองกันไปเลยได้บัด แล้วจากนี้ไปกินเฮ็ดเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่
นอนขวนน้องมื้อแลง
เอามองอันย่างเขาว่างไปเอาอันนี้ ย่าง ว่างย่างหมู เอาไปใช่ไหมแม่
ปั้นถึงขั้นเต็มยังอย่างขั้นเต็ม
มาเต็มมาใส่มาใส่มาเต็ม
เอ้ยเนาะ มายำตุยตุยกันน่ะ
เนี่ย
โอ้คือฮ้อน
ตัวอย่างเลยไฟไหน เป็นระบบ
กันนี่ล่ะ
ท่านนี่บอกกันทน
แซ่บอยู่บ่
มันตัว
กดไลค์น้ำในแม่แซ่บก็ได้
แซ่บ
เออนั่นแหละแซ่บ
ว่าเป็น
นี่ล่ะนี่ล่ะรถเนี่ยรถ
มาเลขตัวไหนมาเลขคนตัวไหนเลขตัวไหนมาเลขกันน่ะ
อ๋อ
สี่เจ็ดห้าสามห้องน้ำสี่เจ็ด
เอารถคันที่มันปีนเสาไฟฟ้าบ่อ๋อนี่แหละ
เออเห็นดิ ไปละ
ไปไปหักเลยบ่
ห่วย
คนบอกเจ็บบ่
จักเดี๋ยวบ่จัก
โอ้ย่างเตรียมไฟแล้วที่กิน ได้ซ้ำใดเลยครับสมัยเราครับวันเนี่ย
อืมนานถูกแล้วเห็นบ่นี่
มวนหลายครับ ลำวงชาวบ้าน
อืม
มีสุมือลำวงชาวบ้านก็ได้
อืม ก็อย่างน้ำตกของเจ้าทุกคักหลายมันแซ่บ
เบิ่งดูครับพุ่น
เงินประวัติประว่า
อันนี้มาใส่ผิดเจ้า ใส่ทางมันว่าง
เอาคือพายออกไผออกมันมาที่นี่สู้บ่ไหวบ่ โอ้ยอย่าฟ้าวเด้อเบิ่งแนวพุ่นนังเอเลียอยู่พุ่นอ้วน
เปิดไฟตั้งเต็มซ้ำ ไม่ประทานว่าท่านครับผมกินแซ่บ แซ่บกว่าไร
โอ้ยไล่นี่คือจัง ว้าย
เกี่ยวใส่บ่บาดน้อง
โอ้ คนเสียบหลาย สองตีนสองมือครับสู้สู้บ่บ่เบิดง่ายดอกมือเนี่ยเบิดมือ
เรื่องกินสู้ตาย
นี่แหละอีนี่จังไว้เออ
ก้อยครับก้อยก้อย
ก้อยก้อย
เสียบแล้วครับเสียบบักคัก
ไปคือไปหอมหอยหอม
นี่เรากินแบบง่ายๆนะครับกินแบบบ้านๆนะครับ
ไปบ่อยากอะ ก็หรอว่าแต่กูแซ่บ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เกิด
งงสดบ่
เอาใช้ปากมันเอาไปเข้าปากโอ้ยหวนหยัก
อืมครับเด็ดบ่ เป็นไงโอ้นี่ล่ะการันตีเลยกันยกโป้ครับแซ่บคัก
เอาส่งส่งไปเมียนมึงไงนะ
ก้อยครับก้อยหมู เพิ่นว่าก้อยหมูป่าครับแต่ว่าเขาจะเอามาเลี้ยงล่ะมันเป็นเขาเรียกว่าหมูป่าครับ
สองตัวสองตัวก็ยังมักไว้ครับ
เอ็ดสด ก้อยเนี่ยย่างเนี่ยนะครับกินกัน หลังจากขี่เมื่อยนะครับ เทศกาลควันหลงครับควันหลงควันหลงของกันครับ บรรยากาศครับบ่องบรรยากาศที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ
ตกตาย
นี่ครับหัวมันครับสองหัว หมูกับตัวบ่แพงครับทางบ้านผมตัวละเจ็ดร้อยนะครับพ่อกินอยู่เด้ครับ สนใจทักมาเลยนะครับ
ก็กวางเงิน
เออ
บ่ส่งซีไข่ละ
เอออีตัวเมียตัวบ่มุมเนาะ
ใส่เอาใส่เอาหนูเนาะ
เพิ่นเว้าเรื่องพากันลอยไปเต้นรำวงว่านนี่ครับ เมียเพิ่นจับได้ สันดอกว่า
บ่แม่น
บ่หยังหั่นน่ะ
ผู้หนึงอันเพิ่นมาลอยมาเห็นอยู่พุ่นเอาคือเห็นนั่งกินข้าวอยู่นี่ข่อยมา
เออ
จับได้
ข่อยเอามาหน้าไม่ใกล้วัน เห็นนั่งกินข้าวอยู่บัดก็ยังเห็นอยู่พุ่นว่า เอ
ผู้หนึ่งไปบ่เฝ้าบ่บ่เฝ้าแล้วยันผู้เฝ้าไหเนาะ
อ
ประมาณยังบ่ทันยังบ่ทันอยู่
เว้าสำมะเลเสหะนะครับ เล่าเรื่องเล่าต่างๆสู่กันฟังกันไปมาแล้วก็เว้าสู่กันฟังสิล่ะครับ
เอาดูกันฟัง
อ่าอีสานบ้านเฮาครับ
ว่าแม่นอัน
ม่วนๆกันนะครับหลังสงกรานต์นี่นะครับ
ว่ามันเพิ่นอัน เอาบัดคือยังเห็น <laughs> อยู่พุ่นบัดคือนั่งกินเขาอยู่
โอ้ไฟคือแห้งนะครับไฟคือแห้งเด้อ
ไฟแรงไฟแรงเดี๋ยวเท่าเอาเท่าเท่าเท่ามาถม
โอ้
ที่แรกข่อยว่าบ่เข้าไปไส
หืม
เขาเลยพวก
ไปเลยมองมาเกิดกินให้นะ
ผู้ช่วยเอามาแก่แล้วนะอย่าดิ้นอยู่ที่เจ้าของอ่ะเรา
อันผู้ไทยเกิดอันทั้งอัน พยายามมาเกิดทั้งหมดอ่ะ
โอ้ยมันอยาก มันอยากได้กล้องได้อันรูปอยู่
เอา เรา เราใช้เรา แก้เจ้าผู้เดียวแล้วทางเขาบ้านไปเอาไป ลาบมั่วลาบคุยไป
สวดคำใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นตาแซ่บกว่าหันเนี่ย
เออวันนี้
ทำยังไง
วันนี้ก็บอกของกล้อง
นี่ทำไหนอีก
เต็มซ่อนเต็มปากเลย
หมูครับหมู
ทั้งหัวพร้อม
กึบ
เขากล้องผู้หญิง
เอาพักกลับไปเนี่ย
เขากล้องพร้อม
หยอกล้อกันนะครับเครื่องสี่เลยครับ ม่วนครับบรรยากาศบรรยากาศได้ครับบรรยากาศได้นะครับ
ไปเปิด ที่ว่าหยอกล้อคือเขาอะไร
มื้อนี้ครับ
อ๋อพักติ้วนี่
เปิดให้เพิ่นฟังไง
บรรยากาศได้ เบิ้งมองว่างพักนะครับเบิ้งเนี่ย บ้านๆซำใดครับเบิ้ง
น่าเกลียด
โอ้ยนะครับกินแบบง่ายๆครับอีสานครับจังซี่ล่ะ อืมอยู่ไสก็จังซี่แหละครับอีสานบ้านเฮา
บ้านเฮา บ้านเฮาไป
กินกัน
ทางขั้วเลยล่ะ
ข้าวเหนียวครับเข้ากันล่องซองเลย
มันยังกองเล็กกองใหญ่นะเนี่ย
หมูก็กินเป็นจะแซ่บคักมันจะเอาอีกอยู่พุ่นป่ะน่ะ
เอาท้ายไปทางขั้วเลยไหมล่ะ
โอ้มันแซ่บคักบ่เพื่อน
เอาอีกแล้วเฮ้ยเอาอีกแล้ว
อ๋อ แซ่บครับแซ่บ
เขาว่ากันเขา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 
มันเนื้อมันหลายครับมันบ่ค่อยมีมันนะครับหมูอันนี้ครับ มันเหมาะนะครับเหมาะเหมาะสำหรับมาเฮ็ดกินครับ โตก็บ่แพงครับ ห้าร้อยขึ้นนะครับหมูรุ่นครับ
เตรียมระวังเตรียมระวัง
<laughs> อื
เสียงน้ำเสียงน้ำ
ม กดไลค์นะให้กดไลค์นะยกโปกสองโปกกันนะ
โอ้ย
แซ่บ เยี่ยมเยี่ยมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พักแค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้านะครับ ม่วนๆครับม่วนๆอีสานบ้านเฮาครับสวัสดีครับผม